มันไม่ไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงเลย ไอเด็กแคะมึงอยากไหม มึงอยากโดนใช่ไหม หรือว่าอยากจะกินหนังสเต็กหรือว่าอยากกินอย่างอื่น มึงอยากโดนใช่ไหม ฮะ มึงอยากโดนใช่ไหม เด็กแค่นี้ เฮ้ย มึงอยากไหมมึงอยากโดนไหม เฮ้ย เฮ้ยมันชี้หน้าผมใหญ่นะ เราคุยดีกับมันไม่ได้แล้วเด็กแค่เนี่ย เราไม่อยากจะไปใกล้ๆมันมากนะเฮ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย มันมาแล้วมันมาพี่ ดูมันท่าเดินมันดิ มึงอย่านะ เฮ้ยเด็กแคะ มันนอนแล้วมันนอนแล้ว มันจะทำท่าอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวดูขอดูอาการมันเรื่อยๆนะเด็กแค่นี้ไว้ใจไม่ได้นะ มีพิษมีภัย ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับพี่ FC ทุกคน ก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมจะกลับมาตามหากลับมาตามดูเด็กแคระอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ผมได้มากับพี่ผมนะครับซึ่งพี่ผมก็ได้รักษาตัวเด็กแคระนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กแคระมันอาการเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ คืนก่อนนะผมมากับพี่ผมเนี่ยตอนนี้พี่ผมเหมือนกับว่าทำพิธีเหมือนกับว่าทำน้ำมนต์ให้เด็กแคระกินแล้วตอนนี้เด็กแค่เหมือนกับว่าแบบทรมานร้อนยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเหมือนแล้วก็อ้วกออกมาด้วยนะพี่ FC ทุกคนก็ผมไม่รู้ว่าในค่ำคืนเนี่ยผมจะมาดูอาการของเด็กแค่อีกครั้งหนึ่งนะว่าตอนนี้เป็นคนปกติหรือยังหรือว่ายังมีโรคติดตัวยังมีโรคที่ชอบกัดชาวบ้านทำให้มีเป็นพิษเป็นภัยต่อชาวบ้านนะพี่ FC ทุกคนเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจอเด็กแคระหรือเปล่านะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้วนะก็ในค่ำคืนนี้ผมตั้งใจมามากเลยผมอยากจะรู้ว่าเด็กแคระเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยังนะพี่ FC ทุกคนก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์กับผมเลยนะว่าเด็กแคระยังอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่าซึ่งผมก็ใช้เวลาเดินทางมาก็ นานพอประมาณนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะเพราะช่วงเวลานี้นะที่ผมมากับพี่ผมแล้วก็เจอเด็กแคระกำลังทำอะไรไม่รู้นะและตอนที่ผมมาพี่ผมเขาก็ทำพิธีทำน้ำมนต์ให้เด็กแคระกินนะก็เอางี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตามหาเด็กแคระกันเลยดีกว่านะเอาอย่างนี้ไปเลยครับพี่ FC ทุกคน เอาแล้วนะพี่ FC ทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ตรงที่เด็กแคระเขาอยู่แล้วนะแต่ผมมาเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมก็ได้เอาของดีที่ท่านชายให้ผมติดตัวไว้นานแล้วนะผมก็ต้องเอามาติดตัวนะเพราะผมมาฝั่งรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาเดินทางนานและเราก็ต้องมีอาวุธติดตัวด้วยอาวุธผมมีนะแต่ผมไม่อยากจะให้ออกทางกล้องนะเพราะถ้าออกเปิด ถ้าให้กล้องเห็นปุ๊บเดี๋ยวช่องผมจะปลิวนะพี่ๆทุกคนผมเลยไม่อยากจะโชว์ให้กล้องเห็นนะก็ของดีก็อยู่ในกระเป๋าผมนี่ตลอดเลยนะ แล้วมันมีหลายอย่างนะที่ผมเอาติดตัวมาเพราะเราอยู่ชายแดนเนี่ยมันอันตราย เพราะเราก็กลัวพวกทหารกะเหรี่ยงทหารพม่าด้วยนะบางทีเราไม่รู้เนี่ยเขาอาจจะยิงเราได้นะผมเลยต้องมีของติดตัวมานะถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยผมก็จะได้ป้องกันตัวได้นะ พอบริเวณนี้นะที่ผมมากับพี่ผมนะพอผมเห็นตรงนี้นะ เด็กแคระ ตรงนี้ร้องโวยวายแบบนี้นะครับรอยยังอยู่เลยนะนี่ตรงที่เด็กแคระอยู่เนี่ยที่พี่ผมให้กินน้ำปุ๊บแล้วมันทรมานมากเลยนะแล้วมันก็เดินจากไปเดินหายไปนะพอเดี๋ยวอย่างนี้เราสำรวจไปเรื่อยนะผมไม่อยากจะคุยเยอะ เดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้เป็นไร่ของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ผมก็อยู่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะนี่เขาทำเหมือนกับว่าปลูกอะไรนานแล้วนะแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเด็กแคระจะมาอาศัยอยู่บริเวณนี้ส่วนข้างหลังผมด้วยอะมันเหมือนกับว่าติดชายแดนไทยพม่านะ แต่เราเนี่ยยังอยู่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะไม่ใช่ฝั่งไทยนะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเด็กแคระหรือเปล่านะหลังจากที่พี่ผมได้ให้น้ำมนต์เขาเนี่ยเราไม่รู้จะได้เจออีกหรือเปล่าหรือว่าเขากลับฝั่งพม่าหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบในวันนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาดูนะว่าจะเจอเขาอีกหรือเปล่าถ้าไม่เจอผมก็จะได้กลับไปบอกชาวบ้านได้นะว่าเด็กแคระเขาไม่อยู่แล้วชาวบ้านเขาจะได้สบายใจนะเพราะเราก็กลัวนะกลัว เด็กแคระนะมันมีโรคอะไรไม่รู้กลัวมันแพร่ไปให้ชาวบ้านแต่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าฝั่งไทยเรานะเราก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนนะ นี่นะครับ สงสัยคงจะไม่เจอแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ยไอเด็กแคระ เฮ้ย อย่านะเว้ย มันยังเหมือนเดิมเลยนะอาการมันยังเหมือนเดิมเลยนะพี่ๆทุกคน ผมคิดว่าพี่พรมให้กินน้ำมนต์แล้วมันจะดีขึ้นมันยังไม่ดีเลยนะ เฮ้ย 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 เด็กแคระ อย่านะเว้ยเฮ้ย อาการมึงยังเหมือนเดิมเลยนะมึง ยังไม่เป็นคนปกติหรือไง ดูดิมันอี้หน้าใส่ผมใหญ่นะเหมือนมันจะจู่โจมผมนะ หรือว่ามึงจะกินในนี้ มึงอยากจะโดนนี้เปล่า มึงอยากจะโดนไหม ดูดิมันขู่ผมใหญ่นะ ดูดิครับดูดิครับมึงอยากจะกินไหมอยากกินสักเม็ดไหม อยากกินไหม ฮะมึงเจอไหมเนี่ยมึงเจอไหม หรือว่าอยากจะโดน แน่ๆ ท้าทายมากเลยนะแต่ผมเก็บมันก็นะยังไงมันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะผมก็ไม่อยากจะทำนะ ผมแค่มาดูอาการมันนะ ท่าทางแล้วมันยังไม่หายดีนะพี่ๆซีทุกคนเฮ้ย จะลองเคลียร์มันดูนะ จะมีปฏิกิริยายังไงนะ เฮ้ยเด็กฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย มึงอย่านะกูไม่กลัวมึงหรอกนะมึงเข้ามานี่มึงโดนนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันจะพ่นน้ำลายใส่ผมนะต้องอ้อห่างๆนะ เพื่อความปลอดภัยของผมนะ ดูดิดูดิ ไอเด็กแค่นี่มันมีฤทธิ์มากเลยนะขนาดพี่ผมให้กินน้ำมนต์แล้วยังไม่หายดีเลย โรคนี้ไม่หายดีแน่ๆเด็กแค่นี้เฮ้ย เอาไง เฮ้ย ดูมันดูมัน เฮ้ย มึงออกจากที่ตรงนี้ได้ป่ะเฮ้ยเด็กแค่ หากูชั่วสิก่อ มันไม่ไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงเลย ไอเด็กแค่มึงอยากไหม มึงอยากโดนใช่ไหม หรือว่าอยากจะกินหนังสเต็กหรือว่าอยากกินอย่างอื่น มึงอยากโดนใช่ไหม ฮะ มึงอยากโดนใช่ไหม เด็กแค่นี้ เฮ้ย มึงอยากไหมมึงอยากโดนไหม เฮ้ย เฮ้ยมันชี้หน้าผมใหญ่นะ เราคุยดีกับมันไม่ได้แล้วเด็กแค่เนี้ย เราไม่อยากจะไปใกล้ๆมันมากนะเฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ย มันมาแล้วมันมาพี่ ดูมันท่าเดินมันดิ มึงอย่านะ เฮ้ยเด็กแค่ มันนอนแล้วมันนอนแล้ว มันจะทำท่าอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวดูขอดูอาการมันเรื่อยๆนะเด็กแค่นี้ไว้ใจไม่ได้นะ มีพิษมีภัย มันนอนแล้วมันนอนแล้วมึงอาการมันจะนอนแล้วนะ เดี๋ยวผมไปใกล้ๆนะ ผมจะดูดิ ผมจะลองเปิดหน้ามันดูดิ จะลองเปิดหน้ามันดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ย มันไม่นอนนะมันไม่นอนนะ โอ้โห เด็กแค่นี้มันมีฤทธิ์เดชมากเลย ดูมันดูมันดูมัน มันตามมา เฮ้ย มันเดินมาแล้วนะมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเฟี้ยงนะมึงเด็กแค่มึงอย่านะเว้ยเฮ้ยกูเฟี้ยงนะมึง มึงเฟี้ยงนะมึงเอาดิ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอารองเท้าก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันยังไม่หายดีนะเด็กแค่นี้เชื่อใจไม่ได้นะ ไว้ใจไม่ได้เลยนะ ขอตั้งกล้องก่อน ขอตั้งกล้องไกลๆก่อนดีกว่า จะบู๊กับมันสักรอบหนึ่ง เฮ้ยเด็กแคะ มึงอยากโดนเหรอ ฮะ มึงอยากโดนเหรอ ให้มึงออกไปจากประเทศมึงกูบอกให้มึงกลับไปฝั่งพม่ามึงไม่กลับไปอ่ะ ฮะมึงอยากโดนเหรอ มึงอยากโดนเหรอเฮ้ย มึงอยากโดนของเหรอ ฮะ มึงอยากโดนไหม เฮ้ย กูซัดเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่มันกระโดดไกลมากเลยนะ ดูสิทุกคน ดูดิ หน้าตัวมันเล็กๆอย่างเงี้ยมันกระโดดไกลนะ มันกระโดดใส่ผมเลยนะเมื่อกี้นี้ ทางไม่ดีแล้วเฮ้ยมึงกลับไปฝั่งนู้นเลยไป ไปเด็กแคะ มันไม่ไปนะพี่ๆสิทุกคน มันจะอยู่ที่ตรงนี้มันจะอยู่ทำไม มึงทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมึงรู้เปล่า ดูมันพูดที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ มึงไปมึงออกจากที่ตรงนี้เลย มันไม่ไปนะ เฮ้ย เหมือนเสียงเลยวะ เด็กแค่ไป ไปเด็กแค่ไป กูบอกไปมึงไม่ต้องชี้หน้ากู ไม่กลัวมึงหรอกนะ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ดูมันเดินดูมันเดิน ท่าทาง นอนแล้วมันนอนแล้ว มันจะหลอกล่อให้ผมไปจับมันดิแต่ผมไม่หลอก ผมจะไม่ไปจับมันหรอกนะ เด็กแค่เนี้ย เฮ้ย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  ไล่เว้ยมันไล่เว้ย มันโมโหแล้วมันโมโหแล้วเฮ้ย มันโมโหแล้วพี่ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเด็กแค่ มึงอย่านะเว้ย มันโมโหแล้วนะ ดูดิมันจะเอาผมไม่ได้เลยนะ ดูดิครับมันจะปัดคอผมด้วยมันจะเอาผมไม่ได้เลยนะ ท่าทางไม่ดีแล้วเด็กแค่คนนี้เก็บไว้ไม่ได้แล้วมึงไปมึงอย่าอยู่ตรงนี้ไปเลย มึงไปเลยนะมึง มึงไม่ต้องอยู่ตรงนี้เลย มึงกลับฝั่งพม่าเลย ไป ผมไม่สนใจผมเลยนะ กูบอกให้มึงไปไง มึงอยากโดนเล่นงานใช่ไหม มันไม่เชื่อผมเลยนะ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มันท้าทายผมใหญ่เลยนะ ดูดิครับ ไป เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อน กูบอกมึงไปไง ไป วันนี้ผมไม่ได้เอาหนังสติ๊กมานะ เอามานะมึงอยากโดนใช่ไหมมึงอยากโดนใช่ไหม มึงอยากโดนใช่ไหม ฮะเด็กแคะ มึงอยากโดนใช่ไหม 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 กูไม่กลัวมึงหรอกนะ ดูฟันมันดิ ฟันมันเป็นเขี้ยวด้วยน่ากลัวมากเลยนะ มึงอยากโดนใช่ไหม เฮ้ย มึงอยากโดนใช่ไหมเด็กแคะ กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่คืนนี้มึงกูเอาจริงแน่ มึงกลับฝั่งพม่าเลยไป ไปเลยนะ ไป ไม่กลัวนะ ไม่กลัวใช่ไหมไป ไป ไปเลยนะ ไป ไปเลย มันเดินมันย่องย่องนะมันเดินไม่ไวมากนะ นี่นะครับ กูบอกมึงรีบไปเลยนะมึง ไปเลยขึ้นไปอยู่นู่นเลยกลับฝั่งพม่าเลยไป ท่าเดินมันดิครับมันเดินได้ทีละนิดทีละนิดแต่มันกระโดดไกลนะมันกระโดดอะ ท่าเดินมันดิ ดูท่าเดินมันก็โอ้โห กระโดด ไปเลยไปไป รีบไปเลยแค่ ดูหลังคอมด้วยนะไป หลังมันคอมด้วยนะ หลังมันคอมด้วยเด็กแค่คนนี้ไป ผมไม่อยากจะทำร้ายมึงเลยไป ไปไปไป กูรู้ว่า พี่ผมให้น้ำมนต์มึงกินนะมึงยังไม่ดีขึ้นหรอกไป เดี๋ยวมึงมาทำร้ายชาวบ้าน ชาวกะเหรี่ยงอีกไป ไปเลยไป ไป มึงรีบไปเลยนะก่อนที่กูจะ ตีมึงกับไม้เนี่ยไป ไปเลยนะไป ไปเลย รีบไปนะเด็กแค่ กี่โซ่ไปเลยนะไป มึงรีบไปเลยผมไม่อยากจะทำร้ายมึงหรอกนะ กูสงสารมึงมาเยอะแล้ว พี่ FC บอกว่าให้จัดการมึงเลยนะ กูก็จะอยากจัดการมึงเหมือนกันแต่กูเพื่อมนุษย์ด้วยกันนะกูไม่อยากจะทำร้ายมึงมากกูขอร้องมึงให้ไปนู่นเลยไป ไม่เชื่อฟังกูได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงเว้ย มันโมโหแล้วมันโมโหแล้วมันโมโหดูท่าทางมันโมโห ไปเลยไปกลับไปบ้านเมืองไป กลับไปบ้านเมืองมึงเลยไปมึงอย่ามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกไป ผมไม่ไปใกล้นะมันมีก้อนหินนะ ผมจะเอาอะไรยิงมันก็ยังไงอ่ะ มันไล่ผมกลับเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเด็กแค่มึงอย่านะเว้ย เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มึงรีบขึ้นไปเลยไป มึงอย่ามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกูไม่อยากให้ชาวบ้านติดเชื้อกับมึงอีกเยอะ มึงรู้ไหมเป็นโรคภัยเนี่ยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยฮะ มันไม่ฟังเลยนะเนี่ยดูดิ มันดื้อด้านมากเลยเด็กแค่เนี่ย เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะพี่พี่ FC ทุกคนเดี๋ยววันเนี้ยผมจะขอเดินทางกลับก่อนผมรู้แล้วว่าเด็กแค่เนี่ยเฮ้ย มันยังไม่หายดีนะมันยังเหมือนเดิมนะ มันยังเหมือนเดิมนะ พี่ผมเอามารักษาตัวแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนดีกว่าเพราะมันดึกมากแล้ว เพราะผมก็บอกน้าผมอยู่ฝั่ง รัฐกะเหรี่ยงเนี้ยว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะดูมันดูมันดูมัน เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนดีกว่า ผมไม่อยากไปก้าวใกล้มันนะ เดี๋ยวอย่างนี้นะพี่พี่ FC คนยังไงคลิปนี้ก็ผมก็ได้มาพิสูจน์ความจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะก็ตอนเนี้ย ผมก็ได้รู้แล้วนะว่าความจริงเป็นยังไงนะ ก็พี่ FC ทุกคนนะก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินออกทางจากที่ตรงที่เด็กแคอยู่แล้วนะตอนนี้ผมก็เดินออกมาใกล้ถึงหมู่บ้านพวกผมแล้วนะที่ผมอาศัยอยู่นะก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะรีบไปบอกชาวบ้านนะว่าตอนนี้อย่าไปเข้าใกล้กับเด็กแคนะเดี๋ยวมันจะทำให้เด็กแคทำร้ายนะเดี๋ยวมันจะเข้ามากัดปุ๊บเดี๋ยวมันจะติดเชื้อกันเยอะมากกว่านี้นะซึ่งตอนนี้ชาวบ้านที่เรา ดูแลกันอยู่เนี่ยที่แยกคนละฝั่งนะคนที่ติดเชื้อคนไม่ติดเชื้อเนี่ยแยกกันอยู่นะตอนนี้เราจะไม่ให้อยู่ใกล้กันนะเดี๋ยวผมต้องรีบไปบอก กับชาวบ้านเหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมต้องรีบไปบอกเขาก่อนนะว่าตอนนี้อย่ามาที่ตรงนี้นะเพราะที่ตรงนี้เด็กแค่เหมือนกับว่ามันยังไม่ไปไหนนะผมไล่มันกลับไปฝั่งพม่ามันก็ยังไม่กลับนะเพราะเอางี้นะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับไปหาชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนี่นะ ก็เอางี้นะพี่ๆทุกคนก็คลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะยังไงก็ผมก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ๆทุกคนยังไงก็ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ